คลิปนี้นะคะบีก็ทำขึ้นมา เพื่อให้กำลังใจ หลายๆคนนะคะ ที่กำลังเจอกับปัญหานะคะ คืออยากจะบอกว่าจริงๆอะปัญหามันมีกันทุกคนนะคะ บางทีอะเพื่อนในเฟซบีอะหรือแบบคนรอบตัวบีอาจจะมองว่าแบบแม่งบีแม่งชีวิตดีแม่งไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะคือ บีก็มีปัญหาทุกวันค่ะ ทุกวันนี้บีออกมาจากบ้านทำงานอะไรก็แล้วแต่ไปไหนอะเจอปัญหาทุกที่ทุกอย่างค่ะ แต่บีเลือกที่จะคิดยังไงกับปัญหาที่เกิดมากกว่า เพราะว่าบีเป็นคนที่ชอบอ่านปรัชญาใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาปรัชญาข้อคิดอะไรดีๆเนี่ยมาปรับใช้กับในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย จนวันก่อนเนี่ยบีได้คุยกับพนักงานที่เขาทำงานกับบีคนนึงอะเนาะเขาก็เป็นคนที่ขยันแล้วก็มีความสามารถมาก แต่เขาก็เป็นคนที่น่าเห็นใจ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนผู้นำครอบครัว แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับ ครอบครัวเกี่ยวกับการที่แบบว่าต้องดูแลครอบครัวค่อนข้างมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็บีก็ไม่รู้จะทำไงเนาะก็ได้แต่ให้กำลังใจแบบ คือไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาได้อะไรเงี้ยแต่ได้แต่ให้คำแนะนำปัญหาของคนเรามันก็เหมือนกับฝนใช่ไหมคะเราห้ามให้ฝนไม่ตกไม่ได้ยังไงฝนมันก็ต้องตกลงมาอยู่แล้วมันก็เหมือนกับปัญหาเราหนีที่จะไม่เจอไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เราต้องเจออยู่แล้วใน อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเจอรูปแบบไหนแค่นั้นเองแต่ว่าฝนเนี่ยบีจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเขาบอกว่าเราห้ามให้ฝนไม่ตกไม่ได้สิ่งที่เราควบคุมได้เลย 100% ก็คือความคิดของเราใช่ไหมคะถ้าเรามองเป็นเรื่องที่ดีเราก็จะคิดว่าฝนเนี่ยสามารถทำให้เกษตรกรมีผลผลิตมีรายได้ ทำให้เราได้กินผักผลไม้ดีๆมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเรามองเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็คือทำให้น้ำท่วมรถติด ถึงบอกไงคะว่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีฝนนะคะแต่เป็นชีวิตที่มีฝนแต่เราคิดยังไงกับฝนมากกว่าค่ะ